สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนาขาลุย channel นะคะมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนู ขนมเส้นน้ำยาปลากระป๋องไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่คือส่วนผสมในการทำน้ำยาปลากระป๋องของเฮาเนาะค่ะกะสิมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด กระชาย ตะไคร้ซอย และเพจของเรื่องก็คือปลากระป๋องค่ะ ขั้นตอนแรกใส่น้ำลงไปก่อนเด้อค่ะ พอประมาณ ต่อมาเราก็ใส่น้ำปลาแดกปรุงนะคะนี่ น้ำปลาร้าปรุงนั่นเอง เทน้ำปลาแดกลงไปเลยนะคะ จากนั้นเรานำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้เทลงไปเลยเด้อจ้า ต้มให้มันเดือดจนเปื่อยจึงนำออกมาตำเด้อจ้า ส่วนกระชายกับตะไคร้ซอยกะเทลงตำเลยจ้า ตำให้ละเอียดเด้อจ้า หม้อกำลังเดือดเด้อจ้า รอให้ส่วนผสมทุกอย่างต้มจนเปื่อยแล้วจ้ะจั่งสินำออกไปตำ ส่วนผสมเริ่มเปื่อยแล้วเนาะจ้าบัดนี้เรากะมาตักเอาส่วนผสมที่จะเอาไปตำเด้อจ้า กรองเอาน้ำมันออกเนาะจ้า ตักวัตถุดิบลงไปเลยเด้อจ้า เอาลงไปตำให้ละเอียด ตำวัตถุดิบเข้ากันแล้ว ให้นำเนื้อปลากระป๋องมาตำต่อเลยเด้อจ้า ตำให้เข้ากันไปเรื่อยจนละเอียดเด้อจ้า พอตำละเอียดแล้วก็ตักใส่หม้อเลยเด้อจ้า หม้อน้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เนาะจ้า ละลายลงไปเลยจ้า ก็ปรุงด้วยผงชูรส ใส่ตามใจชอบเลยเด้อจ้า แล้วก็น้ำปลานิดนึง จากนั้นเราก็มาซิมเบิ่งนะจ้า ต้นหอมซอย เพื่อความน่ากินนะจ้า ขนมจีนโรยผักเกษตรนำเด้อจ้า เพิ่มความแซ่บ มากินขนมเส้นนำกันนะจ้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นำเด้อค่ะ บ๊ายบาย